แปลกดีเนาะ เรามาเจอกันอะที่พี่ไม่รู้ว่าหนูเป็นใคร แล้วหนูก็ไม่รู้ว่าพี่เป็นใครด้วย
ถ้าใครได้ดูหนังเรื่องนี้บอกเลยว่าแบบ เจ็บจี๊ดเลยขนาดออกมายังแบบจะร้องไห้ยังร้องไม่ออกเลย
คือชอบมากชอบมากครับ จนตัวสั่นเลย
หนังพี่อั๋นแบบนี้ไม่เคยฝังอยู่ในความทรงจำตอนเด็กๆที่เป็นเรื่องเฟกนะครับ รู้สึกว่ากรุงเทพสวยอีกครั้งครับ
สิ่งหนึ่งที่รู้สึกกับมันเลยครับว่าเราเห็นความเป็นธรรมชาติของตัวละคร การแสดงที่มันดูเป็นเรียลมากนะครับ
นักแสดงหญิงเนี่ยที่แสดงเป็นตัวละครของหนังพี่อั๋นเนี่ยจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษ
ดูแล้วเหมือนมีความแบบ improvise อะไรบางอย่างไปตามสถานการณ์นะครับ ซึ่งมันทำให้ได้ ได้ความสดใหม่ของหนังมากๆ
ถือเป็นการปิดท้ายที่ประทับใจแล้วก็เสียดายไปพร้อมๆกันนะครับ
คือผมชอบมากอะ ในความสมมุติ มันก็มีความจริงอยู่อะไอ้ที่คิดว่าแม่งจริงแล้วแม่งจริงๆแม่งสมมุติอะ
อยากให้ทุกคนมาดูหนังเรื่องนี้จริงๆค่ะ เพราะว่าสิ่งที่ได้เจอกับสิ่งที่ได้ดู มันมันไม่ต่างกันเลย มันแทบจะเป็นความจริง ไม่ใช่เรื่องสมมุติอีกเลยค่ะ
สมมุติ
คนเหงาต้องมาดูอะ
วันนี้ในโรงภาพยนตร์